สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงกระแสบันเทิง อัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้ รัญญาจะพามาอัปเดตคิวงาน น้องนันอนันต์ อาศัยไพรพนา วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานประจำปี ปิดทองวัดดอนศรีนนท์ ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ สอง มิถุนายน คอนเสิร์ตฉลองหนึ่งทศวรรษ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ณ ลานกิจกรรม วิกตอรี่พอยต์ เกาะพญาไท อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ กรุงเทพ เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน งานโอท็อป มิดเยียร์ สองพันยี่สิบสี่ อาคารชาเลนเจอร์ หนึ่งถึงสาม อิมแพคเมืองทองธานี ขึ้นเวทีเวลา สิบแปดถึงสิบเก้านาฬิกา วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน งานคลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ห้างแจ่มฟ้า ช้อปปิ้งมอลล์
Love to hear
จังหวัดลำพูน หากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ อย่าลืมอย่าพลาด เตรียมพบกับน้องนันได้เลยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่มาส่งกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ